Five, four, three, two, one, go.
มาฮอดที่เอาก้านมะพร้าวแล้ว วัด ส้มวัดพี่น้องญาติโยม คือวัดวัด โพน โอ้วัดเพิ่น ไม่ มาเอาก้านข้าวโอ้ต้นข้าวหลาย อันนี้คือสิเป็นต้นหมากพี่น้องญาติโยม ต้นหมาก ต้นมะม่วง กาด ต้นต้นมะม่วง หลาย กำลังฮอด ข้าวข้าวเจ้าแล้วข้าวห่าว ก็ตามเสียงกันเลยละ โอ้สูงอีหลีนี่ต้นข้าว เอานี่ไป ไปค่อย โอ้ซุ่มนี่เพิ่นปลูกใหม่ก็มีตัวนี้ ข้าว เจริญพรญาติโยมพบกับช่องขน้อยพระไพรวรรณ์ ทีพารัตน์ มาเอาการข้าวอยู่บ้าน โพนสว่าง บ่แม่นโพนสว่างนะพี่น้องโพนสว่าง มันใกล้ๆกับบ้านขน้อยละ มาเอาการข้าวโอ้วัดเพิ่นก็เป็นตะยูแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องญาติโยมเบิ่งบรรยากาศ รอวัดผมขน้อยเห็นไอ้ ต้นไม้ดอกไม้ดอกหนึงงามๆพี่น้องขอน้องเพิ่นเราไปปลูก คลิปนี้ก็สิแล้ว เอานี่แล้วก็สิไป ริมแม่น้ำโขงพี่น้องก็สิพาพี่น้องไปเบิ่ง ไอ้พญานาค นี่คือหมู่บ้านเพิ่น เป็นหมู่บ้านเพิ่น ถ้าพี่น้องมาพี่น้องชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่พี่น้องญาติโยม แล้วจะให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เอาการลูกข้าวต้นข้าวหลายๆพี่น้อง ให้พี่น้องไปชมบรรยากาศกันเลย เจริญพรญาติโยมพบกับส่องขน้อยพระไพวันอีก ตอนนี้ก็มาฮอดที่วัดไอ้ ว่า วัดตาล สร้าง คนเข้าใจ พบขน้อยพระไพวันที่พารัต เดี๋ยวพาพี่น้องงานส้มวิวจังหน่อย ทางเพจก็มี เดี๋ยวพาพี่น้องญาติโยมต้นข้าวเพิ่นหลายหลายพี่น้องเลย ต้นข้าว ต้นข้าวเพิ่นหลายขนาด ต้นข้าวเพิ่น คือเป็นโบสถ์ของเพิ่นพี่น้องญาติโยม คือโบสถ์ โบสถ์โบสถ์ของเพิ่น วัดอยู่กลางข้าวเพิ่นว่านั่น โอ้ต้นดอกไม้คืองามเหรอ บ่มีหมากวะ ดอกเอียงวะ คือไข่ดอกไผ่เนาะ คือไข่ดอกไผ่เนาะ อ๋อบ่ทันได้
แก้บ่แก้สงสัย
บ่ทันได้แก่เลย เก็บเอา จักดอกอีหยังอ่ะ เขาเอิ้นดอกอีหยังบ่ อันนี้โพนสว่างแม่นบ่
เออเพื่อสว่าง
โอ้วันโพนสว่างโอ้ต้นข้าวปลูกหลายปีเลยนะครับเนาะ
ปลูกไม้เนี่ยน้ำหอมก็เป็นดอก
โอ้โอ้บ่เขียบไงบ่เรื่องหยังนะครับ
เก็บใหญ่
โอ้
ไม่ใช่บักซอง อยู่สององค์นี่ครับ
นี่ต้นต้นหยังครับนี่
มีห้อยฮอกนี่ครับ
บ่มีในแกนบ่ครับ
ยังเอาไปปลูกว่ะ
ครับผม
มีอยู่ แต่เป็นเม็ดไปเพาะเอา
ครับผมเอาไปเพาะครับ
ใหญ่
ครับครับ
เก็บไว้อยู่ นี่ผมปลูกหน่อยผมปลูกหลายอยู่ครับ
อ๋อผมจะไปปลูกครับ
ปีว่าปลูกหลายปีนี้
ครับ
อันนี้ผู้พ่อเป็นนี่
ไปเลี้ยน
ครับผม
นี่พ่อผู้เป็น
โอ้ผมจะว่าขวาเพิ่นอยู่ครับนี่
เออจะจะให้ชอบไหม
ครับผมครับครับ
ผมเก็บไว้
โอ้งาม
งามใบมันงามดีนะครับ ผมเห็น
เม็ดละบาทนี่ครับเม็ดละบาทหกสลึง
โอ้
แพงครับ
เออ อีเหาะว่าครับ ต้นอีเหาะ โอ้ได้ดอกไม้ไปก้าแล้วสิเฮาบ่ <laughs> เสียตีนเหยียบลงน้ำนี่
เอายาแก้เมื่อย
เสียอาจารย์เพิ่นเอายาแก้เมื่อยมาให้เอ็มร้อย วัดบ้านโพนสว่าง โรงเรียนโพนสว่างนะพี่น้องโพนสว่าง เดี๋ยวพาไปเบิ่งมะเขียบใหญ่ ไอ้ต้นอินทผลัมโอ้อินทผลัมผมปลูกไว้อยู่บ้านนี่ใหญ่อยู่เลย อินทผลัม โอ้มันสิออกละตัวนี่
เออมันออกสองช่อเลยครับนะ
ของผมปลูกไว้ยังบ้านได้ติดอยู่ครับเดี๋ยว โอ้
เม็ดที่นี่นะครับผมจากแดดเม็ดดำๆนะแม่นแบบไม่
อ๋อ ต้นต้นหยังครับ
พ่อยอกกับดอก
ฮอเนาะ ครับผม โอ้ดอกอีหยังวะ พี่น้องอย่าโยงกันหูแล้วดอกอีหยังพี่น้องคอมเมนต์มาให้เบิ่งนะ ดอกไม้อะไรเนี่ย โอ้หุงคนเนี่ยเพิ่น ปลูก เกษตรตัวนี่ แล้วก็เกษตรเพิ่นปลูกไว้พื้นที่เพิ่นหลาย นี่เป็นต้นมะละกอ ต้นข้าว ซื้อวัดว่าในผู้วัดบ้านหยังเหรอ บ้านหยังเขาเข้ามาเนี่ย บ้านหยังนอน บ่ได้เบิ่งป้ายนั่น โอ้หงคนหน่วยใหญ่อีหลี
มันใหญ่มันยาว
เออ เป็นยาวอีก ปลูกไว้สมบูรณ์ดีต้น มะละกอมะละกออยู่ในวัดนี่พี่น้องเดียว ปลูกไว้โอ้เดิน ว่างอยู่ เนาะ มันเป็นทุ่งนา
ไล่ประยุง
โบสถ์เพิ่น เป็นโบสถ์ ออกไปจากนี้แล้วสิพา พี่น้องญาติโยมไปเบิ่ง พญานาคอยู่ริมโขงว่ะ ก็สิเลาะลงเมื่อให้พี่น้องครับติดตามมือให้พี่น้องมักพี่น้องชอบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่นะพี่น้อง
กล้วยช้างเนาะ
เฮ้ยเบิ่งในอัน หมักหุง โอ้หน่วยใหญ่เลยหมักหุง เออ บ่มีพันธุ์ว่านะเพิ่นเนี่ยว่ะ เอาล่ะไป เอ้มาฮอดโค้งคือเก่าแล้ว ตรงนี้เป็นเป็นเกาะ นี่มาชมวิวอยู่นี่อีก ข้างนี่ เป็นเกาะอีกพี่น้องเดี๋ยวสิพาชมวิว วัดอาจารย์เพิ่น เกาะข้ามไปเล่าวให้พี่น้องฟังเล่าวตัวนั้นที่พี่น้องเห็น เป็นพญานาค นี่เป็น ตัวนี้เป็นพญานาคเป็น
บ่นะ
บ่แม่นเกาะเลยตัวนั้นนี่นะ
อยู่ถึงบุญบ้านในน้ำตัวนี้ไหลอีกตัวนี้ก็มาอีกหนึ่งเลยนะที่กลาง
ยาบ้าสองเม็ด สองมัดบาทละสองพัน
เออเกาะคือกันเกาะน้องลมเด้อตัวนั้น
โอ้ถ้าบ่ไปเจียก่อนสิมีคน
เกาะน้องลม
เออคันมีคนลัดเอา
เออตัวนั้นเกาะน้องลมตัวนั้น
กำนันทหารตำรวจมานะ
กองร้อนเขาได้อยู่นี่บ้านหนึงนี่อยู่นี่
เจ้าของกันนะ
ตัวนั้นข้ามไปทางอันนั้นเด้ทางหน้าสีดาเด้นั่น
มาสิดาวะ
เออเอาออกไปนี่ก็หน้าสีดาแล้วนี่ โยนไปนี่หน้าสีดาเด้นี่
โอ้เฮามาไกลเติบ
ไกลเนี่ย
บ่